ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่บริเวณกองอำนวยการแข่งเรือริมแม่น้ำน่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายนิวัฒน์ งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทาน เฉลิมฉลองกฐินพระราชทาน ประจำปี 2567 เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีของท้องถิ่น โดยมุ่งหวังให้งานประเพณีแข่งเรือมีการรื้อฟื้นอัตลักษณ์ความสวยงามของเรือน่าน สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมบูรณาการจัดงานสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน โดยให้ทุกอำเภอมีส่วนร่วมในงานประเพณี สำหรับงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน เฉลิมฉลองกฐินพระราชทาน เป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีของชาวจังหวัดน่าน ที่ผูกพันกับสายน้ำน่าน โดยเฉพาะเรือแข่งของจังหวัดน่าน ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงาม และแตกต่างจากเรือแข่งของจังหวัดอื่น คือหัวเรือเป็นรูปพญานาค ชูคอสง่า อ้าปาก เขี้ยวงอโง้ง งอนสูง ลำตัวสลักลายสวยงามอย่างวิจิตร โดยในปีนี้ได้รับพระราชทานและประทานถ้วยรางวัลจำนวน 6 ใบ สำหรับรางวัลชนะเลิศการแข่งเรือประเภทต่างๆ ได้แก่ประเภทเรือใหญ่ เจ้าแม่พรพิมล ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเภทเรือสวยงามได้แก่เรือกลุ่ม 2 อำเภอปัว เชียงกลาง และบ่อเกลือ ครองถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประเภทเรือกลาง เรือสิงห์วุฒิชัย วัดร้องตอง ครองถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประเภทเรือเล็ก เรือบัวระวง 2A ป่วยจือน่านกายรัตนา วัดพญาวัด ครองถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประเภทเรือแบบโบราณ เรือเจ้าแม่สร้อยฟ้า วัดร้องตอง ครองถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และประเภทเรือเอกลักษณ์น่าน เรือช่อฟ้าหาบผาขนวัดศรีกู่เซี่ยว ครองถ้วยประธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนรีนาถ โดยในปีนี้มีเรือเข้าร่วมการแข่งขันรวมทั้งสิ้น 35 ลำ แบ่งเป็นประเภทเรือใหญ่จำนวน 4 ลำ ประเภทเรือกลางจำนวน 7 ลำ ประเภทเรือเล็กจำนวน 7 ลำ ประเภทเรือแบบโบราณจำนวน 4 ลำ ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านจำนวน 8 ลำ และประเภทเรือสวยงามจำนวน 5 ลำ และนอกเหนือจากการพระราชทานถ้วยรางวัล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินเพื่อทอดถวายณวัดพระอารามหลวงของจังหวัดน่านจำนวน 4 วัด ได้แก่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง วัดพญาภูพระอารามหลวง และวัดบุญยืนพระอารามหลวง นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เรียกประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของกลุ่มบริษัทผู้รับเหมาช่วง 24 บริษัท กรณีไม่ได้รับค่าตอบแทนตามสัญญา โครงการพลังงานสะอาด Clean Fuel Project ณ ห้องประชุมบอลรูม โรงแรม Holiday Inn สวีศรีราชาแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีนายชัยพรแพรพิรมรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัด อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และบังคับคดีจังหวัดชลบุรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ตรวจคนเข้าเมือง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานชลบุรี จัดหางานจังหวัดชลบุรี พาณิชย์จังหวัด พลังงานจังหวัด แรงงานจังหวัด และนายอำเภอศรีราชา ตัวแทนจากบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน รวมถึงตัวแทนกลุ่มผู้รับเหมาช่วงไทยเข้าร่วม โดยกลุ่มบริษัท UJV ไม่ได้เข้าร่วมการประชุม และได้ทำหนังสือชี้แจงเหตุผลต่อศูนย์ดำรงธรรมชลบุรี ว่ากิจการร่วมค้า UJV ได้ทำสัญญากับผู้รับเหมาช่วงแต่ละรายแยกต่างหากจากกัน ซึ่งข้อกำหนดตลอดจนเงื่อนไขและลักษณะของงานตามสัญญา รวมทั้งปัญหาและข้อขัดข้อง ตลอดจนการตรวจรับงานจากผู้รับเหมาช่วงแต่ละราย มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน จึงทำให้การพิจารณาจากการปัญหาตามข้อเรียกร้องของผู้รับเหมาช่วง จะต้องพิจารณาและแก้ไขปัญหาเป็นรายๆไป โดยไม่อาจดำเนินการรวมกัน หรือแก้ปัญหาทั้งหมดได้โดยการเจรจากับผู้รับเหมาช่วงทุกราย พร้อมกันไปในคราวเดียวกัน และยังอ้างว่าปัจจุบันกิจการร่วมค้า UJV ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยินดีที่จะติดต่อและทำความเข้าใจกับผู้รับเหมาช่วงแต่ละรายโดยตรง เพื่อจัดการปัญหาตามข้อเรียกร้อง ตามข้อกำหนดในสัญญาว่าจ้างผู้รับเหมาช่วง โดยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เผยหลังจากการประชุมว่าจุดประสงค์ของการเรียกประชุมทุกหน่วยงานในวันนี้ เพื่อพิจารณาถึงแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับบริษัทผู้รับจ้างช่วงที่ UJV ไม่จ่ายเงินค่าตอบแทน จนทำให้มีแรงงานได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 10,000 คน ซึ่ง UJV ทำสัญญาคู่กับไทยออยล์และทำสัญญาต่ออีก 40-50 บริษัท และไทยออยล์ได้จ่ายเงินไปแล้ว แต่ทาง UJV ไม่ยอมไปจ่ายเงินต่อ ซึ่งในที่ประชุมมีการพูดคุยว่าจะทำอย่างไร เพราะไทยออยล์ได้จ่ายเงินไปหมดแล้วกว่า 5,000 ล้าน แต่กลับไม่นำไปจ่ายบริษัทรับช่วงต่อ และหลังจากนี้จะเรียกประชุมแต่ละบริษัทผู้รับเหมาช่วงกับ UJV เพื่อสรุปความเสียหายของแต่ละบริษัท ซึ่งหากเคลียร์กันได้ก็เป็นการดี แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็คงจะต้องใช้กฎหมายไทยเข้าดำเนินการ ด้านนายฉัตรมงคลเขมาภิรัตน์กรรมการบริษัทศรีราชาคอนสตรักชั่นจำกัด หรือ SCC เผยว่าผลการประชุมในวันนี้เป็นที่น่าพอใจ และขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ที่เข้าใจถึงปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดกับบริษัทรับเหมาช่วงไทย และกลุ่มแรงงานกว่าหมื่นชีวิต สุดท้ายหากกลุ่ม UJV ยังยื้อที่จะชำระค่างวดคงค้าง ก็คาดว่าไม่ถึงสิ้นปีนี้อาจจะมีการเลิกจ้างพนักงาน และแรงงานอีกเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาผลกระทบทางสังคมอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับตัวแทนจากบริษัทสตรีคอนที่เผยว่า ตามที่ไทยออยล์ได้ออกแถลงการว่าไม่มีเงินติดค้างกับ UJV แล้วทำให้ผู้รับเหมาช่วงต้องการคำตอบว่าสุดท้ายแล้วเงินจำนวนดังกล่าวอยู่ที่ใด และเหตุใด UJV จึงไม่จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาช่วงนาน 7-8 เดือนทำให้ขณะนี้เริ่มเกิดผลกระทบกับหลายบริษัท ทั้งการไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพนักงานได้ บางบริษัทเลิกจ้างและไม่มีการจ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงานและแรงงาน และหากในเดือนพฤศจิกายนนี้ กลุ่มผู้รับเหมาช่วงไม่ได้รับเงิน ก็จำเป็นที่จะต้องลอยแพพนักงานหลายพันคน จึงขอเรียกร้องให้มีการจ่ายเงินภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้ในที่ประชุมยังมีการพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาตามระเบียบ และกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการช่วยเหลือแรงงานที่ถูกเลิกจ้าง รวมทั้งการหาแนวทางสร้างข้อตกลง เจรจาไกล่เกลี่ยการชำระค่าจ้างตามสัญญา ระหว่างกลุ่มบริษัทจำนวน 24 บริษัท กับกิจการร่วมค้าระหว่างกลุ่มบริษัท UJV
ที่สมาพันธ์ผู้ประกอบการนะที่ทำสัญญากับทำงานกับบริษัทไทยออยล์นะแล้วก็ มีปัญหาเรื่องบริษัท ที่รับจ้างช่วงเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินค่าตอบแทนนะครับเป็น หลายพันคนเกือบถึงหมื่นคนนะครับซึ่งทำให้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับซึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการยื่นหนังสือผ่านทางท่านรองผู้ว่านะครับว่าอยากให้จังหวัดเข้ามาเป็นตัวกลางในการพูดคุย วันนี้ผมเองเลยที่เชิญทาง ทั้งผู้บริหารตัวแทนของไทยออยล์นะครับทั้งอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ทั้ง ทางผู้การตำรวจนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดูในแง่กฎหมายต่างๆเรียนว่า เดิมบริษัทร่วมค้า UGV เนี่ยเขาทำสัญญาร่วมกับ คู่สัญญากับไทยออยล์ และ UGV เนี่ยไปทำสัญญาช่วงทำของต่อกับอีก 40-50 บริษัทนะครับแล้วในประเด็นก็คือว่าไทยออยล์เนี่ยจ่าย ค่าจ้าง ตามสัญญาให้ UGV ไปแล้วนะครับแต่ UGV เนี่ยไม่ไปจ่ายคนงานต่ออีก 40 บริษัท นะครับซึ่งในแนวทางก็คุยกันมาตลอดว่าประเด็นที่ทำไมบริษัทที่รับเงินไปแล้วทำไมไม่จ่ายในเมื่อเจตนาบริษัทแม่ไทยออยล์ให้มาแล้วแต่คุณไม่จ่ายเนี่ยคุณไม่มีเหตุผลที่ฟังได้เนี่ย มันจะเข้าข่ายกฎหมายไทยในเรื่องฉ้อโกงไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็ให้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดในการร่วมกับสมาพันธ์ผู้ที่รับจ้างเนี่ย นำรายชื่อแต่บริษัทซึ่งประมาณก็40 บริษัทรายละเอียดเงินเท่าไหร่เรื่องงานอะไรมาคุยเป็นเคสๆไปนะครับโดยผมจะนั่งหัวโต๊ะให้นะครับแล้วก็มีทั้งอัยการทั้งตำรวจนะครับทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมกันเคลียร์เป็นบริษัทบริษัทไปนะครับซึ่งตรงนี้ในที่ประชุมก็เห็นด้วยในการทำงานเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มมันก็โทษกันไปโทษกันมามันก็ไม่ได้เดินเลยนะครับวันนี้ถือว่าเราจะเดินในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดินเลยนะครับว่าสรุปสุดท้ายมันติดอะไรกันแน่ใครโกหกกันแน่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะร่วมกันแก้ไขนะครับซึ่งทางไทยออยล์ก็ยินดีที่จะมา declare กับเราในเนื้องานต่างๆนะในเงินต่างๆว่าจ่ายไปครบถ้วนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราจะเริ่มเจรจานะเพื่อให้เงิน ค่าจ้างที่ไม่ได้จ่ายกลับคืนมานะครับส่วน จะได้ครบไม่ครบนะครับเราก็คงต้องใช้กฎหมายบังคับในคู่สัญญากันแล้วกับบริษัท ที่ทำช่วงกับบริษัทอีก40 บริษัทนะครับตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปนะครับดูใช้กฎหมายไทยนี่แหละนะครับในการที่จะ บังคับเขาบริษัท ใหญ่โตผมไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวเขาจะยอมมีคดีจะยอมเสียหายก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ
โอ้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานราชการที่มาวันนี้นะครับเพราะว่าท่านได้สร้างแนวทางบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเดินที่นำไปสู่การแก้ปัญหาอีกทีครับ
แล้ว เรามีความมั่นใจไหมคะว่าจากนี้ไปเนี่ยบริษัทผู้รับเหมาช่วงจะได้รับค่าจ้าง
ไม่มั่นใจเลยครับเพราะผมคิดว่าต่อให้หน่วยงานราชการเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าทาง UJV ที่เป็นผู้รับเหมาหลักเขายังปฏิเสธการจ่ายเนี่ยมันอาจจะเป็นเกมที่อยู่ในศาลระยะนานซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้นแล้วก็คิดว่า พนักงานก็คงจะตกงานกันเยอะคงได้รับผลกระทบกันเยอะเราไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าครับ
เราจะมีการยกระดับการเรียกร้องไหมคะ
อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเราคงจำเป็นจะต้องยกระดับการเรียกร้อง เราขอบคุณท่านผู้ว่าและคิดว่าเดี๋ยวเราจะรอดูว่าสิ่งที่ท่านผู้ว่ากำลังทำโดยการเรียก UJV มาคุยทีละรายเนี่ยเราได้ผลอย่างไร แต่หลังจากนั้นเราเชื่อว่าทางสมาพันธ์เองคงอยากจะยกระดับเพื่อไปคุยที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
เราได้กำหนดวันไหมคะว่าเราจะเข้าไปช่วงไหนแล้วเอาแรงงานไปมากน้อยแค่ไหนอะ
เรากำหนดไว้คร่าวๆในสัปดาห์หน้าครับก็จำนวนคนก็เท่ากับจำนวนที่เราเดินมาที่ซอยวันนั้นก็น่าจะประมาณสัก 3,000 คนครับ
งั้นสิ่งที่อยากฝากถึงรัฐบาลเนี่ย
คือเราอยากจะฝากถึงรัฐบาลว่ามันเกิดปัญหาอยู่ตอนนี้ที่ชลบุรีแล้วก็เป็นปัญหาที่กระทบต่อครอบครัวคนอาจจะถึงสัก 50,000 60,000 คนซึ่งคิดว่าทางรัฐบาลน่าจะเข้ามาดูแลแก้ไข แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้กับที่อื่นที่ลักษณะของผู้รับเหมาต่างชาติมาเอาเปรียบคนไทยครับเราอยากจะให้ทุกคนรับรู้ในเหตุการณ์นี้ครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
รองศาสตราจารย์ดร.วีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและคณะ เข้าพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เพื่อปรึกษาหารือ พร้อมทั้งฉายภาพสไลด์ สภาพถนนที่เสียหาย และอธิบายบริเวณขอบเขตถนน รวมถึงส่วนภูมิทัศน์ที่เป็นของการรถไฟ โดยยินดีที่จะลงบันทึกความร่วมมือโอนมอบถนนดังกล่าว ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีดูแล เพื่อบำรุงรักษาต่อไป จากนั้นได้เดินทางร่วมกันเพื่อลงพื้นที่สำรวจถนน เพื่อเตรียมมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้ดูแล และปรับปรุงบำรุงรักษาถนนโคคัสโรส ช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์ สะพานปทุมธานีรังสิต ซึ่งปัจจุบันสภาพถนนโลคัสโรดช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์สะพานปทุมธานีรังสิตชำรุด และเป็นหลุมเป็นบ่อ มีน้ำขังจากฝนตก ประชาชนที่ใช้เส้นทางได้รับผลกระทบจำนวนมาก ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เทศบาลนครรังสิต และการรถไฟแห่งชาติ ได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ และเตรียมดำเนินการเรื่องการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ในการส่งมอบถนนโลคัสโรดช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์สะพานปทุมธานีรังสิตให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้ดูแล และปรับปรุงบำรุงรักษาถนนดังกล่าว
ท่านผู้ว่าก็ให้ทีมงานร่าง MOU ขึ้นมา แล้วให้ MOU เนี่ยมาครอบคลุมในการที่เราจะสามารถใช้งบส่วนไหนได้ แต่อบจเนี่ยมันมีทั้งเงินสะสมนะแต่ถ้างบส่วนกลางเราต้องเอาเข้าแผนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะท่านภาสกรเนี่ยผมก็ได้หารือกับท่านไว้บางส่วนแล้ว ท่านพร้อมที่จะ ลงมาเต็มที่เลย นะท่านบอกให้แก้ปัญหาให้เร็วเพราะนั้นผมมองว่าทุกภาคส่วนเนี่ย
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลาย ๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีก 1 คะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรก
มีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา 30 วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
เอ๊ะ แต่พี่จ่าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ PTM เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน